กราบเรียนพระอาจารย์ มีคนหนึ่งเขามาทำให้ผมโกรธ ผมไม่สามารถสลับความ ผมไม่สามารถสลัดความรู้สึกโกรธนั้นออกจากใจได้ ใจชอบไปนึกถึงเหตุการณ์ พร้อมหาเหตุผลว่า ทำไมเขาพูดจาไม่ไว้หน้าเรา หรือพูดจาเบ่งใส่เรา ซึ่งบางครั้ง มันก็สามารถคุยกันดีๆได้ ซึ่งบางครั้งเขาก็เป็นฝ่ายงี่เง่าเอง <laughs> ผมควรทำอย่างไรจึงสามารถสลัดความโกรธออกจากใจได้ครับ ขอความเมตตาพระอาจารย์ด้วยครับ <coughs> เอ่อลองทำความเข้าใจก็ก่อน <laughs> ทำไมเขาถึง เขาถึงทำอย่างนั้น <laughs> ลองดูหา วิธีหาเหตุผลขั้นแรกคือทำความเข้าใจเขา ทำไมเขาถึงทำอย่างนั้น ทำไมเขาถึงพูดอย่างนั้น ทำไมเขาถึงทำหน้าตาแบบนั้น มาเนี่ยนะ ถ้าเข้าใจ เข้าใจเหตุผลตรงนั้นได้บางทีก็ไม่โกรธเขาหรอก เขาอาจจะพูดไม่ดี เขาอาจจะ ไม่ไว้หน้าเราหรือ ทำอะไรที่ งี่เง่า แต่เราอย่าไปงี่เง่าด้วย <laughs> อย่าไปงี่เง่าด้วย ถ้าเราโกรธใส่แล้วก็ มีคนงี่เง่าสองคน <laughs> นึกออกไหม ไอ้นั่นก็งี่เง่าไปแล้ว เราก็งี่เง่าด้วย ก็กลายเป็น งี่เง่าสองคนนะครับ ลอง ลองทำความเข้าใจก็ก่อนนะ ถ้า ยังไม่เข้าใจ สมมติถ้ายังไม่เข้าใจนะ <laughs> ยังโกรธก็อยู่ ก็ลองนึกถึง คำสอนของพระพุทธเจ้าที่เราเคยได้ยินได้ฟังจากการอ่านหรือจากการฟังครูบาอาจารย์ก็ตาม พระพุทธเจ้ามักจะบอกว่า ถ้าเราโกรธตอบเนี่ย เราจะเลวกว่าผู้ที่โกรธคนแรกนะ คนนั้นก็เลวอยู่แล้วนะ ถ้าเราโกรธตอบคนเลวเราเลวกว่าเขา <laughs> มีเรื่องพระทะเลาะกัน พระทะเลาะกัน พระพุทธเจ้า เรียกมา สอบถาม ใครทำก่อน คนนี้ทำก่อน รูปนี้ทำก่อน ก็ถามอีกรูปหนึ่ง รูปนี้พูดไม่ดีนะ อีกรูปนี้โกรธก็พูดไม่ดี ท่านปรับให้รูปที่สองเนี่ย ผิดมากกว่า เหตุผลทำไม เพราะว่า รูปที่สองเนี่ยถูกรูปที่หนึ่งพูดไม่ดีใส่ไปแล้ว รู้ว่าพูดอย่างนั้นไม่ดี แล้วตัวเองก็โกรธ แล้วทำไมจึงเอาคำพูดแบบรูปที่หนึ่งพูดนะไปพูดใส่เขาอีก ตัวเองก็รู้อยู่แล้วว่า พูดแบบนี้ไม่ดี แล้วตัวเองก็โกรธแล้วใช่ไหม ฟังคำอย่างนั้นแล้วโกรธ แล้วทำไมยังเอา เอาคำแบบนั้นไปให้เขาอีก ตัวเองก็รู้อยู่แล้วนี่ใช่ไหม นี่พระพุทธเจ้า แนะนำอย่างนี้เพื่อให้ เรื่องระงับ ถ้าสนับสนุนเออว่าไปเลย ไอ้นั่นมันพูดไม่ดีใช่ไหมว่าไปเลย ตาต่อตาฟันต่อฟันมันว่ามาสิบเราว่าไปสิบเสมอกัน เรียกว่า เร็วมาเร็วตอบ เร็วมาเร็วตอบนี่ ไม่ใช่คำแนะนำของพระพุทธเจ้า โกรธมาโกรธตอบก็ไม่ใช่คำแนะนำของพระพุทธเจ้า พูดไม่ดีมาพูดไม่ดีตอบก็ไม่ใช่ไม่ใช่เลย มีแต่ว่า โกรธคนแรกก็เลวอยู่แล้ว คนที่สองเลวกว่าอีก <laughs> นี่นะ เขาเลวอยู่แล้วเราอย่าไปเลวตอบหรืออย่าไปเลวกับเขานะ เขางี่เง่ามาแล้วอย่าไปงี่เง่าตอบอย่าไปงี่เง่าร่วมกับเขา แล้วพระพุทธเจ้าก็ยัง ตรัสอีกว่าการ เอาชนะเขาเนี่ยนะ ไม่ใช่วิถีทางชาวพุทธ มีแต่ว่าต้องชนะใจตัวเอง การชนะสงครามที่ที่ชนะได้ยากยิ่งคือชนะความโกรธที่อยู่ในใจตัวเอง หรือ ลองนึกถึงคุณความดีของเขาบ้างเขาคงไม่ใช่คนเลว บริสุทธิ์ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เขาก็ต้องมีคุณความดีบ้างลองนึกถึงคุณความดีของเขา พอมี ใจที่มีมุมมองในแง่เห็นคุณความดีของเขาบ้างเนี่ยนะ ก็จะเกิดกรุณาต่อเขาได้เวลาเขาแสดงอะไรออกมาไม่ดีเราก็จะมีมุมมองที่จะกรุณากับเขา ถ้ามองไปแล้วเขา ไม่มีอะไรดีเลยควรสงสารเขา <laughs> คนอะไร ไม่มีดีเลยลำบากเนี่ย แต่มันน่าจะมีดีบ้างนะ แล้วอาจจะเจริญเมตตาก็ได้นะ เจริญเมตตาเราเป็นผู้ได้รับผลเองนะ เวลาเราโกรธเขาเราเป็นทุกข์ก็เจริญเมตตาตัวเอง ขอให้เราเป็นผู้มีความสุข การเจริญเมตตาเนี่ย มันจะบอกอยู่ว่าขอให้เราเป็นผู้มีความสุขภาษาบาลีใช้คำว่าอหังสุขิโตโหมิให้ข้าพเจ้าเป็นผู้มีความสุข นิทุกโขโหมิก็คือปราศจากทุกข์ด้วยปราศจากทุกข์ ในความหมายสูงสุดเลยคือพระนิพพาน เพราะว่าสุขแบบไม่มีทุกข์เลยก็คือพระนิพพานนั่นเอง ไม่จองเวรใครไม่เบียดเบียนใคร บอกบอกตัวเองนะไม่ใช่บอกคนอื่นอย่ามาเบียดเบียนฉันอย่ามาจองเวรกัน <laughs> ไอ้นี่ไม่ใช่ ไม่เป็นประโยชน์นะ ไม่เป็นประโยชน์จากการพัฒนาตัวเอง จะให้พัฒนาตนเองและมีความสุขด้วย ก็ต้องบอกตัวเองว่าอย่าไปจองเวรใครอย่าไปเบียดเบียนใคร ใจที่โกรธขึ้นมาเนี่ย ความโกรธกำลังเบียดเบียนใจเราอยู่นะความโกรธคือกิเลส กำลังเบียดเบียนใจเราให้ใจเราเป็นทุกข์อยู่ในตอนนี้ ให้รู้ทันว่านี่ถูกเบียดเบียนแล้ว ใจนี่ถูกเบียดเบียนแล้วรู้ทัน ถ้ายังโกรธอยู่ก็ถูกความโกรธเบียดเบียน ถ้าไม่สงบระงับพูดออกไปนี่ เสี่ยงต่อการก่อเวรแล้วนะ